อุ้ยอันนี้อาจจะมีได้
ใช่ไหมมันก็ต้องเคี่ยวทิ้งไว้อีกอ่ะ เออนะ
พี่
ไม่ต้องกรอบแล้ว
พี่กรอบจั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 บ
กรอบยัง
ไม่ต้องกรอบแล้วแหละเราเคี้ยว
เอา
จับ
ยังเหนียวอยู่
ลองเคี้ยวดิลองเคี้ยวดิลองใส่ปาก กรอบกรอบยัง
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่เห็นไหมกรอบ กรอบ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 
พี่กรอบยาสีฟันเลยพี่
นี่ก็กรอบนี่เอาไปสู้ นู่น แคะมา ต้องไปจ้างรถแมคโครมาแคะไหมล่ะ แข็งไหมลองจับดิ
พี่มันเหมือนเป็นแซเลยอ่ะ
มันแข็งพี่แต่ไม่รู้มันเหนียวหรือเปล่า
มันเหนียว โอเคครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
ผลไม้เคลือบน้ำตาล
ผลไม้เคลือบน้ำตาล
แล้วทำไมไม่แต่งชุดครับเพราะว่าต้องทำอาหารเราต้องมีผ้าเอี้ยมไม่ใช่เหรอครับ ผ้าเอี้ยมอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างในนู่นเลยค่ะ
เป็นละครใบ้เหรอครับ เดี๋ยวเราไปแปลงร่างเป็นเอี้ยมแป๊บหนึ่งปิ้งมาแล้วได้ชุดใหม่มา <laughs> เกี่ยวหัวเข่าอีก โอเคเตรียมชุดเรียบร้อยเดี๋ยวเรา เอ่อจะมาทำผลไม้เคลือบน้ำตาล
เคลือบน้ำตาลเคลือบเคลือบ
เคลือบน้ำตาลเคลือบเคลือบ
เคลือบลอลิงเคลือบ
ก็คือมาจากใน TikTok แหละตอนนี้พี่เห็นเขาทำ กันเยอะมากแล้วหลายช่องหลายคนเราก็อยากจะลองทำบ้าง
ใช่
ใช่ไหม
ใช
ของเราได้เตรียมผลไม้มาแล้ว
่
กี่อย่างสี่อย่าง
สี่อย่าง
มีอะไรบ้างครับ
องุ่นกล้วยสตรอเบอรี่ส้ม
กล้วย ส้ม
ผลไม้เสียบ
ไม้
เสียบไม้ลูกชิ้นเนี่ยมันก็มีวิธีการเสียบสลับกับผลไม้สามสี่อย่างอ่ะ มันก็จะเป็นสีสันสวยงามของมันได้ มันก็แล้วแต่เราพี่ก็จะให้แต่ละคนอ่ะมีจานแต่ละจานของใครของมันเลยแล้วก็เสียบกันคนละสักสามไม้แล้วก็เสียบไล่ดูว่า จะเอาอะไรไว้บนไว้ล่างไว้กลางเป็นสไตล์ของใครของมันเป็นดีไซน์ของใครของมัน
โอเค
ใช่ไหมเสียบจะสามจานสามไม้สามคน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำน้ำตาลเคลือบกันโอเคไปเริ่ม
เริ่มเลย
ของแฮมแฮมแฮมเอาอะไรบ้างสตรอเบอรี่
สตอกล้วยส้มองุ่น
ส้ม องุ่นก็คือสามสี่อย่างแหละแต่เรามาดูตอนที่ที่จะเสียบไม้ใช่ไหมว่าจะเรียงยังไง
ใช่
มาโอเคแต่ละคนได้ทำการเสียบผลไม้เข้าที่ไม้เสียบลูกชิ้นแล้วของแฮมมีอะไรบ้างยกมือขึ้นอะไรที่ไม่เกี่ยวออกไปเลย เอาเหลือแต่ไม้สามไม้ของที่เราจะเคลือบไว้ อืมหิวนะแฮม
มันก็เกาะพี่
เอาวางไว้มาของแฮมสามไม้ มีอะไรบ้าง
องุ่นส้มสตรอเบอรี่
มีกล้วย
ส้มองุ่นสตรอเบอรี่ องุ่นกล้วยสตรอเบอรี่
มีกล้วยไม้หนึ่ง อันนี้หอยบีม
สตรอเบอรี่ส้ม องุ่นสตรอเบอรี่องุ่น แล้วก็ส้มองุ่นสองกล้วยกล้วยหนึ่งสตรอเบอรี่หนึ่ง
สามไม้นะสามไม้
องุ่นสองส้มสองสตรอเบอรี่หนึ่ง
เราเรือชัดเจนนะ
แถมไม้พี่แถมไม้
สตรอเบอรี่หนึ่งส้มหนึ่ง องุ่นหนึ่งสตรอเบอรี่หนึ่ง
เขาบอกคนละสามไม้ไงทำไมมีสี่อ๋อฝากใครเปล่า
ขอโทษ ฝากใครก็ได้
อ่ะ
นู่นไงฝากคนงาน
เอออันนี้ไอ้บักมด
อันนี้ ส้มองุ่นสตรอเบอรี่กระล้วย
เออกระรวยใหญ่นะ ชอบใหญ่เหรอ
แล้วก็อันนี้สตรอเบอรี่ส้มกระล้วยแล้วก็องุ่น
องุ่นด้วย
แล้วก็อันนี้ องุ่นส้มสตรอเบอรี่องุ่นส้มสตรอเบอรี่องุ่น พูดผิดขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรช่างมัน
องุ่น
แล้วก็อีกไม้หนึ่งก็จะเป็นกล้วย
แล้วก็อันนี้กระล้วยแล้วองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
อันนี้กล้วยฝั่งมุกเหรอ
ใช่ กระล้วยฝั่งมุกค่ะ
อ่ะโอเคเราได้ของใครออกมาแล้วเนาะคนละสามสี่ไม้ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการ
เคลือบเคลือบ
เอ่อทำน้ำตาลมันก่อนทำตัวเคลือบมัน
ใส่น้ำ
ด้วยการใส่
ใส่น้ำตาลก่อน
ใส่น้ำ ให้เดือดก่อน
A few minutes later.
<coughs> เดือดแล้วเนี่ย ใส่เลย <coughs> โอ้พอแล้วตาย
ไม่หวานหรอกพี่
เฮ้ยไม่ ปล่อยปล่อยมันเลยมดปล่อยมัน
โอ้น้ำมันเยอะก็น้ำตาลนะพี่
ใช่เสริมตาลอีกไหม
ลองกวนหน่อยไหมพี่
กวนดิกวนตีนอะ มันกวนส้นตีนแล้วเนี่ย
เอา
เอาใส่ไปอีกหน่อย ช่องเราทำอาหารแบบเขามาดูกันไม่เคยจะทำตามได้อะ ทำตามช่องเราไม่ได้แล้วก็ไปรีวิวอาหารก็ไม่ได้ด้วยเราเรา
พอว่าตัดขามั้ง
A few moments later.
แอมมาลองนี้ได้ยัง
นี่คนไปเยอะๆอือหือ
เดี๋ยวดี คนเยอะก็เยอะอย่างตะกี้อะ
โอ้โหเพดาน
เสร็จเลยใช่ไหม
ไอ้เหรอ
แอมลองอ่ะแช่ไป
นุ่นเอ้ย
อุ้ยอันนี้อาจจะมีได้
ใช่ไหมมันก็ต้องเคี่ยวทิ้งไว้อีกอ่ะ
โอ้โห
เออนะ ของ
กินได้ไหมอ่ะ
เอ้ยนี่กรอบยังนี่กรอบยัง
กรอบแล้วพี่
อันนี้น่าจะกรอบแล้วเนี่ย ไอแฮมลองดิแข็งยัง
พี่อย่างหนึ่งรอบแล้วมันเริ่มกรอบแล้วอ่ะ
ได้ไหมเริ่มกรอบแล้วใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็กรอบแล้วเริ่มกรอบแล้ว อันนี้มดจุ่มยังอ่ะ
จุบละ
อุ้ยอุ้ยพี่
ไม่ต้องกรอบแล้ว
พี่กอบจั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 บ
กรอบยัง
ต้องกรอบแล้วแหละเราเคี้ยว
เอา
จับ
ยังเหนียวอยู่
ลองเคี้ยวดิลองเคี้ยวดิลองใส่ปาก กรอบกรอบยัง
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่เห็นไหมกรอบ กรอบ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 
พี่กรอบยังที่ฟันเลยพี่
นี่ก็กรอบนี่เอาไปสู้กัน ทำไมเหนียวไง
อืม
นู่น แคะมา ต้องไปจ้างรถแมคโครมาแคะไหมล่ะ แข็งไหมลองจับดิ
พี่มันหมดไปแซ่เลยอ่ะ
มันแข็งพี่แต่ไม่รู้มันเหนียวหรือเปล่า
มันเหนียว สีมันก็อย่างนี้แหละที่เขาทำกันนะมันก็ประมาณอย่างนี้เนี่ยเกือบได้แล้วนะใช่ไหม
คือประมาณอย่างเงี้ยพี่
ไหนดูนิ้วก็กรอบแล้วเนี่ย เอามาแฮมมาลองมาเอาให้นั้นก่อนก็ได้ กล้วยที่ที่มีแต่กล้วยอ่ะเออ เอาให้ทั่วเลย
ลอง แซ่บ
เอาให้ทั่วให้ทั่ว
เขาเขาจะไม่ละ
ช้อนไม่ใช่ไม้
เฮ้ยหลุดแล้ว
ไม่ไม่
ราดราดราดให้ทั่วเลย
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ยจักรทาจะหล่น
ตรงที่ตัดด้วย หมุนด้าน
มันหมุนไม่ได้พี่
เออจุ่มแช่ทิ้งไว้เลย
อ่ะของพี่เจเนี่ย
หลุดด้วย
เดี๋ยวมา
หนูขอเวลาก่อนนะแป๊บนึง
เออเอาไปแคะเอาแมคโครรถตักพี่นะเอามาแคะฟันออกก่อน นี่ดูนี่
ได้แล้วพี่
เอาไอ้บีมเอา น็อกไว้น็อกไว้
เออมันไม่เหมือนในคลิปเลย
ไหนไหนกล้วยกล้วยได้ไหม
ลาไป
มันจะ อะไรเนี่ยอะไรครับนี่ เฮ้ยแต่มันแข็งกรอบเลย
มันกรอบแล้วพี่
แต่ปิด
ห้ามปิดห้ามปิดเปิดไปงั้นแหละ
เบาเบาเบาไว้ไหมเบาไว้เบาไว้ยัง
เบาแล้ว เบาแล้ว
เอ้าหายไปไหนลูก
นะ
มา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 โอเคสำเร็จเสร็จสิ้นไปทุกคนได้แล้วตามนี้ตามในจานนี้ ลองเทสเลยกินกรอบไหม
อยากกินสตอ
อืมใช่
อือหือ
เหนียว
แข็ง
อืมเข้มปาก
อืมเปรี้ยวเนาะ
อืม
องุ่นใช่ไหม
สตรอเบอรี่
อะไรเปรี้ยว
องุ่นเปรี้ยว
องุ่นเปรี้ยว
สตรอเบอรี่เปรี้ยว
สตรอเบอรี่เปรี้ยว
<laughs>
เหมือนบุ๋เลย
ไม่คือมันไปตัดกับไอ้น้ำตาลไงน้ำตาลมันหวานเจี๊ยบแล้วเจอสตรอเบอรี่ไปมันก็เลยแบบส่งให้สตรอเบอรี่มันเปรี้ยวไปใหญ่เลยไง แต่พูดถึงมันก็กรอบใช่ไหม เอามด
กรอบกรอบมาก
ความรู้สึกรู้ไหมกินอะไรกินกล้วยกวนอ่ะ
อืม
เหมือนเลยเหมือนวันนั้นจำได้ไหมกินสตรอเบอรี่กันเนี่ย
เฮ้ยกรอบอยู่เอาดิ
อืม องุ่นก็เป็นเหมือนกล้วยกวน
อืมเปรี้ยวมาก
อืมติดเลยวะ อืมเอาอันนี้ละกัน
กรอบอยู่แต่ว่าพอเคี้ยวๆไปติดฟันไอ้ที่กรอบแล้วอะ
ใช่ ใช่
อ่ะแฮม
อืม เปรี้ยวชิบหาย
โอเคสรุปสำหรับ ผลไม้เคลือบน้ำตาล ก็ ก็ถือว่าโอเคเนาะถือว่าสำเร็จ ผ่านเสร็จสิ้นกระบวนการมันเคลือบออกมาแล้วใสเคลือบออกมาแล้วกรอบอยู่ ใช่ไหม
ใช่
อืม
มันกินได้
ใครอยากทำก็ไปลองทำกันดู วิธีการคร่าวๆยังไงนะ
เคี่ยวน้ำตาล
เตรียมผลไม้เสียบเสียบไม้ไว้อยากกินอะไรก็แล้วแต่
เสียบไม้ เสียบไปเหอะ
เสียบไปเถอะแล้วก็เอา ผลไม้ไปชุบในน้ำตาลที่ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่
ใช่
แล้วก็มัน
อย่าอย่าปิดไฟนะคะ
แล้วก็มาน็อก
เตือนด้วยความหวังดี
แล้วก็มาน็อกน้ำแข็งเพื่อให้ไอ้น้ำตาลที่เคลือบผลไม้มันเซ็ตตัวใช่ไหม
แข็ง
ใช่
แล้วเราก็ทำการกินได้ใช่ไหมน่ะไอ้มดมันไม่สนใจแล้วมันกินอย่างเดียว ทำแล้วก็ต้องทำแล้วก็ต้องกิน
ฝาก
กดไลค์
ฝากอะไรฝากอะไร
ฝาก
ฝากอะไรฝากอะไร
ฝากกลับบ้านด้วยค่ะ
ฝากใครฝากใคร
ฝาก
โอเคใครเห็นคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง
ijae Channel
ลองไปทำกันดูนะผลไม้เคลือบน้ำตาล โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย